มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
ไอ้หวังตายแน่ ตายแน่ไอ้หวัง ไอ้หวังตายแน่ ตายแน่ ไอ้หวัง
คุณผู้ชมฮะ คือเมื่อตะกี้นี้เลยฮะ พี่กันผมฮะ พี่ที่อยู่ใน Discord นะ เขาทักมาบอกผมว่า มีเด็กเกรียนในแนวแคนเว้ย ซึ่งผมเนี่ยก็กำลังจะ cast เกมเนี่ยนะ โอ้ก็ต้องเข้ามาดูว่า โอ้โห ไล่กันยาวเลยเว้ย เฮ้ย ไอ้ต้นอยู่ไหน เห็นเก่งจัง กูเห็นต้นแต่เด็ก มาหนึ่งหนึ่งกับกูดิ โอ้โห มีคนตอบมาว่า มึงเมายาเหรอ ไอ้ต้นหรอมึงอะเสือกไร ไม่ใช่ มึงมีอะไรไหมกู เอฟ ซี โอ้โห ผมขอไม่อ่านนะฮะ อ่านเองเลยฮะ คำหยาบคายมาเต็มเลยฮะ อื้อหือ เด็กมันไล่ยาวเลยเว้ย แม่มันมีฝัดว่ะ มันมีฝัดว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาตัวไก่ผมตอบมันดีกว่า <coughs> เหงาไงไอ้หนู อ่า แม่คือจริงๆอะ ถ้ามัน ดึกขนาดนี้แล้วก็ควรไปนอนนะฮะ ไม่ควรจะมาแบบเกรียนอะไรเนี้ย คือตีสองต้องมาเจออะไรแบบนี้เหรอวะ โอ้โห มันไม่ใช่อ่ะ แม่งไม่ตีไงวะ แม่งเอ้ย ไอเด็กพวกนี้ อื้อหือ เขาตอบมาด้วยนะ และจะทำไมล่ะ เอ้ย มันตอบด้วยว่า แล้วจะทำไมล่ะ มีบอกด้วยนะ ดิ้นทำไม คือความจริงแล้วถ้าไอเด็กพวกนี้มาเกรียนเนี่ย ผมจะไม่สนใจนะเว้ย แต่นี่พี่เขามาเรียกเว้ย คือถ้าไม่ชอบอ่ะ ก็ไม่ต้องเข้ามาฮะ ก็ออกแนวไปฮะ คือแบบเลอะเทอะอ่ะ จริงๆ ตีสองกว่าแล้วเนี่ย มันควรจะเป็นเวลาพักผ่อนเว้ย โอ้โห แม่งพิมพ์มาหนึ่งหนึ่งประหลาดสัตว์ อื้อหือ ไม่กล้า ก็เงียบไป เอาไงวะ ไอเด็กพวกนี้แม่งดึกๆด้วยนะกำลังจะแคสเกม เออ เดี๋ยวเลื่อนไอเล็กไปก่อนแล้วกันวะ เอาหน่อยวะ คุณผู้ชม คือตัวนี้เป็นตัวเด็กเว้ย ซึ่งอาจจะใช้ตัวเด็กนี่แหละ ซึ่งเขาไม่รู้นะว่าผมเป็นผมด้วย อาจจะเป็นคิดว่าเป็นเด็กในแนวอะไรอย่างนี้นะ โอ้โห มาดีสัตว์ได้ มา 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 เดี๋ยวผมสร้างห้องสักสักเกมมา สักเกมมา เอาสักหน่อยดีกว่ามา อื้อหือ คุณผู้ชมฮะ มาผมสร้างห้องรอเด็กมันละ คือต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยไม่ได้เล่นหนึ่งหนึ่งมานานมาก มากๆแล้ว เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นกับใครเลยไม่มีใครมาท้าอะไรอย่างนี้นะ หรือว่าผมไม่เล่นกับเขาด้วยแหละเนาะ ก็เกมนี้เป็นเกมแรกในรอบหลายๆเดือนเลยนะที่ได้เล่นโหมดหนึ่งหนึ่งเนาะ มาเดี๋ยวผมกดชวนไว้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนว่าจะมีคนในแนวนะ ขอกดขอดูด้วย อือหือดีเลยดีเลยมา มาเป็นกรรมการหน่อยอะ เอามีอีกคนนึงนี่ว่าอ่าเดี๋ยวผมชวนมาหมดเลยแล้วกันนะจะได้ดูกันหลายๆคนนะครับผมสำหรับบอลหนึ่งหนึ่งนี้นะฮะส่วนใหญ่เขาก็เล่นเป็น Soul Stealer เนาะหนึ่งหนึ่ง Soul Stealer สาม kill สอง tower นะฮะก็ เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเพื่อให้เด็กมันไม่มีโอกาสแก้ตัวเดี๋ยวเราถามเขาดีกว่าเอาตัวอะไรนะฮะให้เขาเลือกเลยดีกว่าแล้วเราเล่นตัวตามเขาดีกว่าเนาะ มาผ่านไปแล้วฮะหนึ่งหนึ่งตัวอะไรเดี๋ยวให้เขาเลือกดีกว่า เดี๋ยวรอไอเด็กลิเฟอร์นี่สักครู่หนึ่งนะฮะ คิดนานชิบหายเลย Swiftblade นะครับผมมันจะคิวกันยังไงวะ โอ้โห Swiftblade หนึ่งหนึ่ง โอเคมาแต่ว่าได้หมดไม่เอาแล้วอืแม่ง มีมีลูกเล่นมีลูกเล่น เดี๋ยวเราถามว่าจะเอาตัวอะไรนะ เรื่องมากชิบหายเลย เอา Hack ครับผมน่าจะเป็น Vision Hack นะ อันนี้ผมสร้างห้องแบบเลือกตัวซ้ำได้นะฮะก็จะจัดเป็น Vision Hack สองฝั่งเลยเนาะทั้ง Legion แล้วก็ Hellborn นะฮะ เขาบอกว่ามาดิอย่างมึงห้าตัวก็พอกระจอกอีก เขามีแต่สามตัวเอ้ยสาม kill สอง tower ไม่ใช่เหรอวะ ไอเด็กนี่มันสูตรไหนของมันวะเนี่ยห้าตัวก็พอ มึงจะทำไมอ่ะไม่กล้าหรอ กาก เอาไปคุณผู้ชมไปห้าตัวก็ห้าตัวมาไม่ต้องเอาป้อมแล้วสูตรไหนก็ไม่รู้ฮะเดี๋ยวผมกดเริ่มเลยแล้วกันนะโอ้โหมีฝัดมีฝัดไอเด็กนี่ มาครับผมเดี๋ยวเราเลือกอวตารกันนิดนึงนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับผมเราจะเอาเป็น ร่างไหนดี ร่างนี้แล้วกันแม่มันมีบอกอวตารกาก ทุยจะบอกให้ที่กูเล่นเนี่ยพารากอนไอชิบหายแพงที่สุดในเกมแล้วโอ้โหมันมีมีหมิ่นมีหมิ่น พูดแล้วตัดตัดเลยได้ไหมตัดข้ามไปเลยแล้วกันคุณผู้ชมอยากไปบวกแล้วฮะในเกม มาครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะแหมพูดยาวจนลืมสวัสดีคุณผู้ชมเลยซึ่งวันนี้ฮะทุกท่านก็อยู่กับผมฮะต้นปืนมะดงคนดีคนเดิมครับผมมาใน
For the stability of Newerth.
Vision Hack ล่าง
Through the flow of ether.
พารากอนนะฮะสำหรับเกมนี้นะฮะเดี๋ยวเราขึ้นมาเป็นเลือดก่อนเลยนะแล้วก็เอาเป็น power supply เลยกันเพราะว่า
For the stability of Newerth.
Vision Hack เนี่ยเป็นตัว invade ที่ใช้ mana ค่อนข้างเยอะนะฮะ โอ้โหมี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 คมว่ะ กูอ่ะแชมป์ประเทศซาด
I see all possibilities.
แน่ไอ้นี่มันมันข่มขวัญผมตั้งแต่ยังไม่เริ่มเกมเลยเว้ยคลิปยังไม่ทันออกมันคำพูดคำจามันมาว่ะมันได้ไว้เด็กตัวคนนี้นะฮะ
Through the flow of ether.
ตีสองตีสามแล้วนะฮะก็ควรจะถึงเวลาพักผ่อนเดี๋ยวจะ ส่งเขาไปนอนหน่อยนะฮะ
I agree.
โอ้โหเหมือนเขาใจร้อนนะคลิปยังไม่ออกเลยนะแต่มามีบงมีบิงหลุดหลุดหลุด ไอ้
Possibilities and probabilities.
เกือบแล้วถ้าเราอยู่เมื่อกี้นี่อัพ skill หนึ่งมาได้เลยนะเนี่ยแม่แชมป์ประเทศแชมป์ประเทศมีบิงหลุดว่ะมีบิงหลุดว่ะ
For the stability of Newerth.
แชมป์ประเทศเหรอจ๊ะแชมป์ประเทศเหรอจ๊ะ เอาฮะ ตอนนี้คลิปก็ได้เคลื่อนย้ายนะฮะสะโพกออกมาจากบ้านเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาบล็อก creep กันนิดนึง มีปากดี ไอ้สัสเจอกู โอ้โห ผมโคตรชอบเลยคนแบบเนี้ย สกง skill ปากมาเต็ม เดี๋ยวเราลัด creep ก่อนตัวแรกพลาดเลยฮะ ชิบหาย มาฮะ ระหว่างนี้ก็ตี creep deny creep ไปก่อนนะครับ เราจะไม่ยุ่งอะไรเขามาก มี smoke smack down หัวแล้วด้วย เดี๋ยวเจอต้นกระเด้าพื้น เดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงเจอต้นกระเด้าพื้น เฮ้ย ไอเด็กนี่มันก็ไม่ธรรมดา มันลัด creep ได้เหมือนกันนะเนี่ย แม่มีด่ากากด้วยนะ เราอาจจะทำอะไรเขามากไม่ได้นะ ช่วงเลเวลหนึ่งนะ ผมก็เล็งลัด creep ไปก่อนนะ คุยกับ creep แม่มด ฟาร์ม creep หาเงินไปก่อนนะฮะ ระหว่างนี้ก็ตีวัดกันไปฮะหนึ่งหนึ่งต้องบอกเลยว่าวัดกันที่ creep ล้วนๆเลยนะ ถ้าใครลัด creep พลาดหรือว่าโดนเขา deny เยอะนี่โอกาสแพ้สูงมากเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้กูก็แตกไปหลายตัวแล้วฮะนะ ไม่ได้จับมานานมากเลยฮะ ฝีมือฟอร์มกูตกชิบหายเลยฮะ ตอนนี้โอเคฮะ ระหว่างนี้มา deny creep ก่อน เฮ้ย เขาจะไปกินต้นไม้เติมเลือดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ อะชึบ ตี creep ไปก่อน ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง อ้าว มันมีปล่อยนกพิราบ มีนกพิราบมา โอ้โห มี มีท้ามาดิ มาดิ เอาวะล่ะ เอาวะล่ะ มา เราปล่อยพลังไปทีหนึ่ง มี skill สามแยก เอาดิ จะวัดปะล่ะ โอ้โห เด็กมันไม่ใจ มันวิ่งหนีไปคุณผู้ชม เหมือนตอนนี้นะเขาเสียเลือดไปหมดละ เขาเสียเลือดไปหมดแล้วนะ เอาเว้ย เฮ้ย เหมือนว่า มีกรรมการของเรานะครับผมแม่มีแซะเข้าหน้าแชมป์ระดับประเทศ หนีหางจุกตูด มันตอบกลับเจ็บว่ะ มันบอกว่า เจือกครับผม โอ้โห เป็นผมนี่เจ็บชิบหายเลย มานกเราก็มาส่งแล้วฮะ เสื้อกันหนาวนะ เสื้อวินนั่นเองเนาะ อีกทีมเวทแรงเราก็ต้องป้องกันเวทนิดนึงนะฮะ มาแกะกินต้นไม้ทีนึงนะครับผม ปล่อยพลังไปทีนึง skill หนึ่งไป อ้าว เอ้ย มันสู้อ่ะ มันสู้อ่ะ สู้แบบนี้ไม่ดีนะหนู ไม่ดีนะหนู รอก่อน รอก่อน รอพี่ก่อน มาเชย ฟาร์ม creep กันไปก่อนนะช่วงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูเหมือนว่าเลือดเขาน้อยนะ เดี๋ยวเรารอเวลห้า อ้าว เวลห้าก่อนแบบนี้ ฟึบเข้าไป combo เดียว skill หนึ่งเรียบร้อยฮะ เก็บไปได้หนึ่งตัวครับผม เดาต้นกระเดาพื้นไปที เฮ้ย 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 หนึ่งศูนย์ครับผม นำหนึ่งศูนย์ฮะ ตามกติกาที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะฮะ ตอนเริ่มเกมเนาะ เราจะเอาทั้งหมด ห้า kill นะครับผม โอ้โห เด็กมัน มันร้อน เด็กมันร้อน เด็กมันมาเร็วเคลมเร็วเว้ย เราก็ซื้อเลือดเลย รอบนี้ต้องมีบัตรชาลิตแล้ว รู้สึกว่าเหมือนจะได้ kill เยอะครับ ก็เลยต้องจัดบัตรชาลิตแล้วแหละ mana มันก็ไม่พอด้วยนะ มาซื้อเลือดซื้อ mana ซื้อกิ่งไม้มาแทะเล่นนะ เอาให้คุ้มเอาให้คุ้ม เตรียมเลือดให้พร้อมฮะสำหรับการคิวครั้งต่อไป ผ่านมาสี่นาทีนะฮะ ก็ ตอนนี้มีแค่สกอร์เดียวนะ แต่เราไม่รอแล้วฮะ มันด่าเราปอบตอนต้นเกมไง เด็กมันหนีว่ะ เด็กมันหนีว่ะ เราเด้าเลย เด้าเลย เด้าเลย โอ้โห มันปล่อยนกมาใส่ นกพิราบเหรอ เอาวะล่ะ เอาวะล่ะ โยกหลบมาทางขวาก่อนฟาร์ม creep ก่อนเลือดน้อยนะเดี๋ยวแวะแวะเติมเลือดแป๊บหนึ่งนะครับผม เฮ้ยโอ้โหมันเข้าว่ะคุณผู้ชมเอาดิเอาวะล่ะเอาวะล่ะเอาวะล่ะอีกทีนึงบิงเข้าไป เรียบร้อยอะแตกสองครับผมนำไปสองเม็ดฮะ น่า นี่เดาพื้นไม่ได้เนี่ยติดสแมกดาวเนี่ยไม่งั้นนะมึงจะเดาให้เอลเครสเลย โอ้โหเด็กมันร้อนเด็กมันร้อนมันรีบมันรีบร้อนฮะ warp มาอย่างไว warp มาอย่างไวว่ะ เดี๋ยวเราขึ้นเลยฮะ Soul Trap ก่อนดีกว่าเอามาเผาเขาหน่อยดีกว่าฮะรู้สึกว่าจะคิวเยอะอีกแล้วครับผมมีแต่ไอเทม คิว คิว นะฮะเกมนี้ สำหรับคลิปตอนนี้นะฮะเราตีไปสิบห้าตัวนะฮะ deny แปดนะครับผมก็ ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งเนาะไม่ได้น้อยไม่ได้แย่ไม่ได้มากเกินไปนะฮะ เอาเว้ยเฮ้ยกรรมการเรานี่ก็โอ้โหปลุกปั่นได้ใจจริงๆว่ะแหมสตรงสเต็ป skill ปากนี่มาเต็มเว้ยเฮ้ยกรรมการนี่นะ เราขอเล่นเงียบๆแล้วกันนะฮะไม่ต้องไปพูดอะไรกับเขาเยอะครับผม ให้สกอร์มันฟ้องนะฮะ ไปคลิปไปก่อนนะช่วงนี้ก็รอเลือดเต็มก่อนเดี๋ยวเราค่อย fight กับเขาอีกทีนึงนะเฮ้ยเด็กมันก็ deny แม่นอยู่นะนะทำเป็นเล่นนะเนี่ย แชมป์โลกแชมป์โลกก็เด้าเด้าโอ้โหมัน skill หนึ่งอือหือมันบิงเข้ามาแบบนี้ skill วัดโอ้มัน ulti สัตว์เขาสะพายไม่ทัน แต่ครับผม
You didn't say the magic word.
สองต่อหนึ่งว่ะ โอ้มันมันมันมี skill ปากใส่เราว่ะเดี๋ยวเราต้องรีบมาละ อ้าวครับผมมาเราผงาดจุติขึ้นอีกครั้งนะฮะได้เวลาทวงคืนเด็กมันไม่กลับบ้านใช่ไหมเลือดน้อยเลือดน้อยเหรอเลือดน้อยเหรอขาป้อมต้องขาป้อมแล้วอย่างงี้เฮ้ยจะถึงไม่ถึงเอาเผาหัวไปหนึ่งทีแม่มันออกเสื้อหนาวกันเวทเหมือนเราเลยฮะเสื้อวินนะครับผมเมื่อกี้เผาไป เอาเฮ้ยตายว่ะตายว่ะโอ้โหเสียดายกระเด้าพื้นไม่ได้นะสแมกดาวไปแล้วนะครับผม ตอนนี้สกอร์เรานำสามต่อหนึ่งนะฮะ แค่จุดไปสองทีนะฮะให้เขาได้ได้รับรู้นะ <laughs> กรรมการกูก็ทำหน้าที่ดีเกินโอ้โหมาดูให้ฟอร์นะช่วยปลุกปั่นด้วยนะ เด็กมันคงร้อนนะตอนนี้ อีกสองตัวเท่านั้นฮะเราจะได้เผด็จศึกไปพร้อมๆกันนะฮะ คุณผู้ชมฮะ ผมขอหนึ่งอย่างดิ ผมขอถามคุณผู้ชมหน่อยถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเจอเด็กเกรียนๆแบบเนี้ยคุณผู้ชมจะแก้เผ็ดเขายังไงฮะผมขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ได้ไหมคนละหนึ่งคอมเมนต์ฮะแล้วเดี๋ยวผมจะไปไล่อ่านทุกอันเลยถ้าอันไหนถูกใจเดี๋ยวผมไปกดหัวใจให้นะฮะขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ดีๆนะครับผมเจ๋งๆเลยเนาะจะแก้เผ็ดไอ้พวกเด็กเกรียนนี่ยังไงดีฮะนะนี่ตอนนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะตอนนี้ก็ผ่านมาเจ็ดนาทีแล้วนะเจ็ดนาทีนี่ก็ถือว่านานพอสมควรนะกับเกม หนึ่งหนึ่งนะ คือจริงๆอะถ้าเล่นสามคิวสอง tower ผมชนะไปแล้วเว้ยแต่ว่า เราคุยกับเขาไว้ห้าตัวไงห้าตัวนะฮะ อีกสองตัวเท่านั้นเว้ย เอาเฮ้ยไอเด็กนี่มันบอกว่าเดี๋ยวนะคุ้นๆใช่ไอต้นวะ เออคุณผู้ชมจะบอกว่า <laughs> รหัสนี้ผมเคยใช้แคสเกมด้วยแต่ว่า ถ้าคนไม่ได้ติดตามจริงๆอ่ะ ไม่ค่อยรู้หรอกไม่ค่อยรู้หรอกนะเพราะว่าผมลงแค่บางคลิปแล้วแล้วก็ใช้ stream ซะส่วนใหญ่นะฮะเหมือนว่าไอเด็กนี่มันน่าจะรู้ตัว <laughs> มันเริ่มมันเริ่มรู้ตัวมันเริ่มรู้ตัวนะว่าไม่ทันแล้วฮะรู้ตัวตอนนี้ก็ช้าเกินไปแล้วครับผมมาตอนนี้สกอร์เรานำ สามหนึ่ง นะฮะมาไล่บทขยี้เขาต่อดีกว่าอ่าเราก็มีตังค์แล้วฮะตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บตังค์ซื้อเสื้อเสื้อคลุมเสื้อหนาวตัวใหญ่ตัวใหญ่อ่ามาเป็นกันเวทเรียบร้อย อ่าบอกเขาบอกว่ากูจำชื่อมึงได้ แน่จำได้แล้วไงวะอ่ามัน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 เล่นแล้วไงมันมาเล่นแล้วไงมันออกไม่ได้แล้วไง เออ มาตีคลิปกันต่อครับผม ก็ยังดีไนแม่นอยู่ตัดจังหวะดีเหลือเกินนะ ชึบ มาตีกันไปก่อนนะเฮ้ยเข้าไปหยอกเขาหน่อยเรามีเสื้อมีของนำละของนำละมันจะแม็กดาวอ่ะมันจะแม็กดาวอ่ะ เออ คือตอนนี้แล้วเว้ยเลเวลเราเลเวลสิบใช่ไหมแล้วเขาเวลเก้าซึ่ง ความได้เปรียบของเราเนี่ยมาแล้วเพราะว่าเรามีเสื้อกันหนาวด้วยแล้วก็เลเวลนำด้วยเป็นเสื้อหนาวตัวใหญ่นะฮะแม่ พร้อมที่จะบดขยี้เขาแล้วนะเฮ้ย ไอเด็กนี่มันเติมมานาซุกอยู่หลังป้อมนะเดี๋ยวเราต้องหาแผน ล่อล่อล่อให้เขาออกมาข้างนอกนะ ชึบทำตัวหน้าเด้าไว้ทำตัวหน้าเด้าแหลมๆไว้ฮะตีไปก่อนตีไปก่อน อ่าตีอ้าวมันเข้ามาจริงๆว่ะพร้อมกับโอ้โหมันมีเสื้อใหญ่เหมือนกันฮะเอาดิวัดไปละคนละทีคนละทีกัดฟันวัดใจเอาดิอย่าหนีนะอย่าหนีนะเรียบร้อยฮะสี่ศูนย์ครับผม น่า มันมันถึงกับร้องนะอุทาน ไฟ โคตรชอบเลยคน skill ปากเยอะๆเด็ดๆอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้นะอีกเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมเราก็จะพิชิต ศึกชัยชนะครั้งนี้นะฮะเลเวลเราก็สิบสองแล้วเลยนะ ไอ้ต้นแน่ๆเอาอ่ะกูเอาจริงแล้วสัตว์นี่เมื่อกี้มันยังไม่เอาจริงไว้คุณผู้ชมโอ้โหไอเด็กนี้แม่ต้องจัดต้องจัดมาเฮ้ยอยากจะเจอแล้วเกินเนี่ยเอาจริงเนี่ยเอาจริงเนี่ยนะมันก็วาร์ปมาอีกแล้วฮะมาเร็วเค็มเร็วเหลือเกิน เดี๋ยวเรามา ซื้อนี่ครับผม ชุดใหญ่นะฮะ supply upgrade นะครับผม อีกเพียงแค่ตัวเดียวนะฮะเวลาผ่านมาสิบนาทีแล้วนะฮะเลือดเรายังไม่เต็มนะเดี๋ยวเรา จึกจักจึกจักใจเย็นๆก่อนนะฮะรออยู่รอเลือดสักครู่กำลังมาส่งนะ เอาอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันสู้เราไว้ได้มันไปตีท้าท้ากรรมการว่ะ <laughs> มาไหมพวกมึงอ่ะโอ้โห <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ โอ้โหคุณผู้ชมอย่างนี้ก็ได้เหรอวะแม่ง เอาดิอย่างนี้เปิดเลยฮะของน้ำครับผมได้เปรียบฮะจะสู้ปะล่ะวัดปะล่ะจะหนีหรือจะสู้ละจ๊ะเอาดิคนละดอกปะล่ะคนละทีคนละทีเผาหัวไปหนึ่งทีฮะเผาหัวไปหนึ่งทียังไงยังไงเฮ้ยมันบิงสู้ไม่บิงหนีด้วยอย่างนี้ก็แตกสิครับผมเก็บไปห้าหนึ่งฮะเรียบร้อยฮะห้าตัวฮะท่านแน่เด้าไปเด็ดเด้าพื้นไปเด็ดเด้าให้เอลเครสไปครับผมและก็เรียบร้อยฮะจบไปฮะกับเกมนี้นะห้าตัวนะฮะโอ้โหปราบเกรียนนะเรียกได้ว่า รู้สึกรู้สึกเสียดายเวลาชีวิตเหมือนกันนะมาเล่นกับพวกเนี้ย <laughs> โอ้โหมันออกไว้คุณผู้ชมมัน อ้าวเฮ้ย <laughs> ออกจากเกมเฉยเลยว่ะโอ้ยคุณผู้ชมโอ้โหแพ้แล้วหนีว่ะ สำหรับเกมนี้ก็จบไปนะคิดซะว่ามาเล่นเป็นสีสันสีสันสนุกสนุกเนาะก็ฝากคุณผู้ชมหน่อยฮะคนละหนึ่งคอมเมนต์นะฮะถ้าเจอเด็กเกรียนพวกเนี้ยคุณผู้ชมจะจัดการกับเขายังไงนะฮะก็คอมเมนต์มาได้เลยด้านล่างเนาะผมอ่านของทุกคนแน่นอนฮะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนฮะไปแคสเกมก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสูญสลายบ๊ายบายวู้